สวัสดีครับอยู่กับผมนายมินิแล้วครับผม วันนี้มานำหมูครับผมกับเพื่อนๆน้องๆกำลังตามมา กำลังว่าสิไปหาหอยมาก้อยครับ ตอนนี้อยู่อีสานเขียวอยู่สุรินทร์นะครับผม ครับอีสานเขียว หกจักน้อยช่วงนี้ เดี๋ยวไปเก็บหอยครับผมเดี๋ยวสิพาก้อยกินแซ่บๆเลยก้อยใส่มดแดงไปครับผม
ผ่านมากับมีเลยแต่บ่มีลูก
เนี่ยต้นบานไงเนี่ยกับนี่
โอ้ไผจะขึ้น
นี่ครับผมมาอยู่ท้ายเขื่อนแล้ว ตอนนี้อยู่กรมป่าไม้ครับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยครับอยู่ข้างหลัง อันนี้เขื่อนอยู่ข้างหน้านี่ครับ มีห้อยสร้างพร้อมเลย เนี่ย สร้างมากินเนี่ยครับผมห้อยสร้างปลามันมาลง นะครับ เนี่ยพานยังกับพานเบียร์กับมา
สวัสดีครับ
โอ้ยยังกอดขวดเหลาดีครับวะ
โอ้ยเมาเลยเว้ย
เฮ้ยไปครับผม เดี๋ยว ไปเก็บบักหอย
ย่างมาตามทาง
โอ้หอยใหญ่เลยนี่ครับเพิ่นมายกอีโง่ให้ มายกอีโง่โอ้เนี่ยครับผมเบิ่งว่าสิหมานบ่
ไอ้นี่ลูกมือ
โอ้ไหนวะมันบอลข้างในเมื่อกี้
ลงที่ล่ะลูกมือน่ะ ไป
ไปไหมป๊อด
บ่ต้องทีเดียว ไปจับป้ายเขย่าเขย่าเอาไว้คน
โอ้เนี่ยปลากระโดด
โอ้ย
มีอยู่มีอยู่
ว่าจะหายกเย็นนี่เด้ดิทุนน่ะโอ้
นั่นนั่นนั่นปลากระโดดเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นตะมานอยู่เป็นตะมานอยู่
ฮะ
นี่เห็นป่ะ
มีอยู่มีอยู่
ปลาคอได้นี่
วันนั้นก็ได้ตัวใหญ่ไปอยู่ ปลากิเดือดก็หลายอยู่
เอาคันได้ปลากี่เดือปลาเข็งเอาตกกันนั่นเห็นอยู่เห็นบ่วงอยู่
เดือดเตะบวกเด้อ เขาเก็บแบบนี้เหรอมันจะเก็บยากไง
เอ้ามันเดินเตะอีกบน
เป็นตะหมาแรงบ่
ครับ มา
อ่ะลงมา ลง โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่โอ้นู่นนู่น
โอ้ นี่เนาะ โอ้เต็มเลยครับ
อึบ โอ้นู่นน่ะ
โอ้เต็มเลยวะ
มาอยู่มาอยู่
โอ้เต็มเลย นี่
บักหอยก็พอบักหอยมาอันนี้มาต้องเก็บมาเอานี่หอยนี่
โอ้ทงปลากีเดิด เนี่ยเอาไปตกปลาคอ แถวเลย
นี่มาเก็บหอยอยู่นี่มาทำไมเก็บไก่แล้วมานี่มาเอาแต่บักโม่นี่
นี่ครับผม บอกหอยนี่ จบเลย
เออ
นี่
โอ้กี่เดือนได้อยู่ได้อยู่
โอ้หมานอยู่เว้ย
นี่มาเอาหอยนี่มาต้องมาเก็บไก่แล้วมานี่เลยนี่ มานี่ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยมาเรียกเอาโลดนี่
เนี่ยวันนี้ไม่ต้องไปเก็บแล้ววันนี้เอาตัวนี้ไปต้มเลย
เออนี่มาเรียกเอาตัวงามนี่
นี่ครับโอ้บักหลายเลย
โอ้ปลาก็พอได้อยู่ดีนี่ ดูนะ
โอ้
นี่คาสิบาบอกหอยมาเอาอยู่นี่นี่ พอขึ้นมาขึ้นมา นี่มาเรียกกันหน่อยใหญ่
ไปก่อน
โอ้ปลาหมอตัวนี้
โอ้
อ้วนปึกเลยวะ คุณนะ
คือ
โอ้ นี่มาเอาหอยอยู่นี่ไม่ต้องนี่มาคัดไส้อยู่นี่โลดนี่
ตรงนี้จบเลย
เออ เห็นนี่ปลากี่เดือดปลาหมอตัวงามเลยหนูปลาหมอปลาล่าที่แซ่บอยู่นี่
เห็นเขาสิเอาบักหอยเสียบไม้ขายอยู่กรุงเทพเนาะย่างขายไหม
ก็เหยียบยางขาย
ไม้ละ10 บาทเนาะขายดีขนาด
เมื่อวานแหละ
โอ้
ไปเทเลย
เทแล้วจะเทอยู่ไหนเทอยู่นี่เทอยู่ไหน
รอเดี๋ยว
เอาแต่หอย
ให้เขาเอาคัดปลาออกก่อน
ปลา
เอาไปทางป่าโลดบริหารเนาะ
เพิ่นเอาไป <laughs>
เขาบ่หามแล้วนะ ไปทางป่าไปเดี๋ยวไปทางป่าถึงอะไรเลย
เดี๋ยวมันจะขาด
เอาไปถึงอย่างอี
มาเปิด
โม
เดี๋ยวมันจะขาด
ไม่ขาดเอาไปเลยทั้งคุเลย
นี่ครับทั้งปลา เข็งปลากีเดิดปลาขาว
ชม
โอ้มันเคยเสียได้แต่คนไหน
โอ้ถุงนี่
หอยบักหลายอยู่นี่ต้องใส่ถุงเพิ่นเพิ่นล่ะ
จับแต่ปลาออกก่อนแล้ว
ปลาจับยากอยู่ดี ปลาต้องไปคัดไส้เอาเดี๋ยว
ใส่เอาละป่า
มันไปคัดเอา
ปลาเอาไปไหนครับไปขายบ่ไปไหน
เพราะเอาไปกินแล้งนี่แหละ
อ๋อ
นี่เลย
ตอนแรกว่าใส่เพิ่นกูพรุ่งนี้เองว่ะ พรุ่งนี้เช้าไหมใส่เพิ่นกูไป
พอดีเลยเดี๋ยวเอาลงคลิปพอดีเลย
เออเห็นแต่ว่ามาก็เลยเอามาก็อยากเอามา
อ่ะไปกันไปแล้ว
นี่ครับ
เอาตัวเครื่องเคียงหน่อยก็ได้แต่ตัวน้อยไม่ต้องเอาไป ตัวแค่ว่าพอกำลังแงะได้ไหม
นี่อะไร
เออ
พอดีเลย
บอกกัน คันเอาเก็บปลาออกได้เบิดที่เก็บได้คัดได้เลยสบาย เจ้าก็มีอะไร
เอาผมจะเปิดประเด็นดับ
เราจะคัดไส้ให้ดอกงามๆ
จัดการ
งามเลย
เฮ้ยไหวเนาะ
นี่เต็มเลย
ต้องเทศมั้ง เอาใหญ่เอาหน่อยกันแล้วเต้
เดี๋ยวหอยมันก็ย่างลงเอง
ไม่ยากหรอก
ฝนลง
เนี่ยมันดูห่างหวยว่าได้อยู่ห่างหน้าเขาเนี่ยปัญหางานเขา
แจ๋ว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมันไปบ่ได้ไป
เมียน
บักใหญ่เลยวะ
นี่
นี่ครับผมบักหอยบักยางหลายเลย
ไม่จ้า ยังเชื่อนะ
กลิ่นเหมือนเดิมปิ๊บเปี้ยไม่เคยเปลี่ยน
น่าแซ่บเนาะ
เอาข้ามป๊อด
อะไรเพื่อน
นี่เด้หอย
แต่หอยจุบอ้วนเด้อ
แมน
หน่อยแต่อ้วนอยู่
เอาเก็บบ่ครับ
เห็นยายว่าจะพ่ออยากจะกิน
เนาะ โอ้พอได้อยู่ครับ แมนแต่นี่มันหอยอันนี้
แต่มันก็คันคัดเอาก็พอได้อยู่
คัดเอาบ่ล่ะ
แล้วก็
เบียร์
เอาไปให้งาน นี่บ่ นี่พ่อ
โอ้มีตัวมันอยู่คนละ
แก้วหัว
อ้วนเห็นไหม
แม่นครับอู้คือเลยเนี่ย หอยจูบหอยจูบก็ได้ครับผม หลายอยู่หอยจูบเนาะนี่
หลายอยู่
หลายอยู่นี่หน่อยนี่นั่นนะ ไปแกะเลนขวดใส่กระเพราหอมๆด้วยขอท้าตะแกมเรา
นี่ครับเพิ่น เอาบักหอยให้ บ่ต้องย่างเก็บเลยบัดนี้เฮาแจ๋วเลย
หลาย
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณครับผม
ไปเข้า
โอ้
ไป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 นี่มาลงมา ตัดงัดมึง
มีกินหอยบ่กินหอยบ่
เป็นทหารอยู่ไข่ได้ครับ ทหารอยู่ไข่ได้ครับ
ค่ายนี้บ่ ค่ายที่เขา
บ่เราดอ บ่แล้ว
อะไรใหญ่ดำๆกี่เนาะ
ไปเฮา เดี๋ยว
นี่เนี่ยโพสต์น่ะใหญ่ไหม
เว้ยสไลด์
นี่ครับ ปอดปอดพามาเอา ผ่านปอด
ครับ
ไปเอา
กดไลค์ด้วยนะครับ
นี่
กดไลค์ด้วยนะครับ
จัดไป
กดไลค์ใครครับ
จักไปกดไลค์กันฟัง
ไปปอด เออนี่ครับบรรยากาศดีขึ้นยังตอนนี้ คุณ พานมิ่งน้องชายมันได้บ่ป่าได้บ่มิ่ง
ลงบูทเลยนะป้าเปียกเลย
เขาเลยปลาตาบอดแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไปยัง
บูทจริงๆครับ
เขายางตึกโขไปยางยังนำน้ำโอ้ยเปียกซื่อๆเอา
ขนาดน้อยเนาะ
โอ้ย เนี่ยได้บักย่างหลายเลยตอนนี้ครับผมไอ้ย่างถือมาโอ้ หลายอยู่นี่ ปล่อยได้เติบหนึงอยู่เออวางไว้นั่นแหละเอาไปรถเบียร์ ไปเบียร์เฮา
ครับ
ไอ้ย่างนั่งไปหุ่น
นั่งนี่
อ๋อ เอาปอด ไปมาครับผมหอดแคมเฮาแล้วครับหอดแคมแล้วกำลังว่าสิต้มบักหอยนี่ย่าง ไอ้ย่างกำลังเตรียมการต้มหอย
เท่เท่ใส่
นี่ครับ ล้างก่อนก็ได้นะ นี่ครับแคมเฮา โอ้ได้บรรยากาศแห้งเด้ครับผม นี่
อยู่ในเมือง
เฮ้ยนั่นกินไปย่างเอาล้างอันนี้เอา
ทำไมนะ อยู่ในเมือง หาจะกินไม่ได้เท่านี้หรอก
ต้มในกองเชือก
เนี่ยครับก้อยหอย
โอ้ปลาหนมีปลาเอาออกไหมปลา
เอาย่างเอาย่าง เอาว่างไว้นั่นแหละ เนี่ยครับผมบอกได้เติมนั่งเลย มันมีหอยจูบมันเลย
นี่นะ
ต้มเลยต้มเลยต้มเลยก็ได้แต่ว่าเที่ยวก่อนมันมีหอยจูบนะ
กินหอยแรงดีครับกินหอยแรงดี
เดี๋ยวนะ
เททำไมเลย
มันมีหอยจูบนะ นั่นไงหอยจูบเต็มเลย
ต้องคัดเอาอีกตัวนี้
โอ้นี่บักหอยที่เขาหากันนะไอ้เหลืองๆ
เอานี่
หอยทองหอยทอง
หอยโข่ง
บ่ไอ้เชอรี่ทองนะเนี่ยกันเอาออกไอ้มันทองไงนี่สีทองเลยนะ
เอาไปหลานท่องเนี่ยบ่
ว่าไป
ขาย
นี่ครับ เดี๋ยวต้ม ข้างหม้อกันเดี๋ยว ผ้าปอดไปเอามิม
จะไปถืออยู่นี่
นี่ครับ สมาชิกเรา เฮ้ยเป็นตาแสบอยู่มันนี่แต่ว่าอากาศเบิ่งดีล่ะ
บรรยากาศเป็นใจอยู่
เป็น
ใจไล่ให้กลับบ้าน
ว่าอีกแล้ว ไปแจ็คเต็งตามซอยเขาไหมเร็วๆเดี๋ยวเอามิมให้อายหน่อยเด้อ
เยอะเดี๋ยวเอาให้
จัดเดี๋ยวเอาปอดมาโซ่ฝีมือมาสั่นเมื่อกี้มันว่า <laughs> คือว่าปอด
ก็ถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิปอยู่
ตาบัวมันแล้ว
เอา
แน่นอนมานะปอดไปเอามีมมีตรงนี้นี่
ไปเอาเมี่ยม
นี่ก่อน
มา
ก่อนจะเฮ็ดเมนูหอยก็ไปเอาของหวานก่อน
ไปเอาของหวานมาไว้ใส่เหล่านะ งานนั่นแหละ เอาตัดเอา <laughs> โอ้เกาะเต็มเลย
ไปเลย โอเค หมกกากมึง อ๋อนี่เลย นี่ ปล่อย
นะครับ เนี่ย พานปอดกำลังเอามิมอยู่ตอนนี้
ตามมีมาถึงนั่นก็ได้ เอามีดมาตอนนั้นนะ นั่นนะมีด
มีดปะ
อีกเล่มนึง
โอ้นี่โอ้หัวน้ำหวาน แจ๋วเลย
เพื่อไอ้พวก
โอ้นี่แม่ขวนนี่แม่ซอเอาเนี่ยเฮ้ยมันถึงน้ำหวานน่ะ นี่ขวานซอเอาเนี่ยคมเลย
นะเวทนู่น มันกรอยเอง
นี่ ครับ โอ้โอ้เฮ้ยถือมือเจ้าของแหละลูกพี่เอ้ย โอ้นี่ครับได้แล้วครับห้างบักใหญ่เลยนี่ นี่ นี่
มันนี่ตอนนี้
กำลังเฮ็ดห้างใหม่ตัว
โอ้ผมห้างใหม่แต่ว่าน้ำหวานเต็มเลยกำลังพอดีนี่เบิ่งเนี่ย โอ้ สุดยอด
จับไว้จับไว้จับไว้
สุดยอด ไปเฮา โอ้สุดยอดครับนี่ สุดยอดวัดถึงไหน
นี่ครับน้ำผึ้งครับ
เนี่ยสุดยอดเดี๋ยวเอาใส่เหล่ากินเฮา
ดึงลง
นี่ครับผมโอ้หั่งน้ำหวานเต็มเลย
เต็มเลยวะ
เนาะน้ำหวานเต็มเลยเด้นี่ สุดยอดเลยโอ้
เต็มเลย
แมนครับ เป็นแต่แสบเลย
เราไม่ต้องเอา
เดี๋ยวรอยาขาวก่อน ยาน้ำขาวมาผสมกินเนาะ ปอดเอาจานมานะ โอ้
นั่นแหละมันรู้จังสันดีแล้ว
บ่เอานี่เลย
เออเอาออก
นี่ครับผมห้างนิ่ม นี่น้ำหวาน สุดยอด เดี๋ยวลองซิมมันก่อน ลองซิมมันก่อน โอ้หวานว่ะหวานสุดยอดเลยว่ะ แจ๋ว นะครับผม หวานจนว่าแหดคอเลยเนาะ ยอด
ล้างหางนี่ปะ
นี่ครับผม ของแซ่บเฮา
ห้ามเลยไหม
แล้วกันเอง ต้มหอย เอาไปต้มบ่
ใหญ่มากปานนี้บ่หูจักเห็ดอยู่โอ้ยเกิดมาหยังวะ
นี่ครับผม
เป็นกูขาตัวตายแล้ว
พอดี พากันเห็นเห็ดก็เลยพากันเก็บเห็ดครับผมเนี่ย เห็ดเป็นเห็ดยูคา เห็ดหยังก็มิ่ง เห็ดหยัง
เห็ดยูคาขาวครับ
เห็ดยูคาขาวครับผมเนี่ย กำลังพากันเก็บเลยครับเนี่ย นี่
กินได้บ่วะ
ได้โอ้
ยิงคือยังกินลงมึงเลยเป็นภาษาอีหยังนี่ไหม
นี่ครับ
ได้ทั้ง
เนี่ย พานเบียร์กับพานปอดกำลังเก็บอยู่ ใส่มันเหยียบแล้วว่าปะ
เหยียบแล้วมึงเคลียร์มึงดีมึงเดินเหยียบนั่น
เนี่ย โอ้นี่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 
หลายอยู่เห็นบ่
โอ้
อุ้ยนั่น
นี่ครับเห็ดนี่นี่นี่เห็นป่ะ
แม่น
นี่เห็นป่ะ
กำลังนี่ไงกำลัง
กำลังขึ้นเลยนี่ แก้ว
นี่ครับ มันต่างหากนะมัน
มันเหยียบแน่หรอวะนี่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 
บ่เหยียบแน่เหยียบหลายเลย
เหยียบหลายละ นี่ครับนี่อู้น้อยๆนี่กำลังขึ้นนี่งามๆเลยนี่ครับนี่
อย่าเคี้ยแห้งไหม
นี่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 เนาะ
เคี้ยแห้งเลยเคี้ยมัน เงินเหรียญอยู่เว้ย
เที่ยวปันหาทองเลยเว้ย
กำลังเก็บอยู่ พี่น้องเห็นบ่นี่นี่ครับ นี่ พุ่นน่ะอู้นี่ดอกนี่ดอกงามๆเลยครับ นี่ดอกงามๆเลย นี่ แจ๋ว
บิ้ง
ดอกงาม เก็บเลย อู้ได้แกงหนึ่งพุ่นใดนี่
ได้แล้วเว้ยในถุงเขียว
นี่ เห็ดยูคาขาวน่ะนั่นน่ะ นี่ครับ
มันเกิดพอดีนะ ถูกฝนไหลเห็ด
น้องน้อยก็ได้เนี่ยกรุงเทพวะ
นี่ครับผม เห็ดยูคาขาวเนาะ นี่แกงแสบเป็นยังนี่ นี่ครับผม เอามา ของแท้เลยมันนี่ นี่ ใส่เข้าไป ยาขาว นี่ก็เอานี่ใส่ไปนี่
มันไม่ต้องใส่ขี้
นี่น้ำมัน ไหนครับใส่เข้าไปเลย นี่ครับโอ้ อย่างคนเลยเนาะหวานเนี่ยพอแล้วโอ้หวานเลยครับนี่
คนๆนะจังหน่อยนึงต้องคนก่อนด้วยครับ
นี่ครับผม
กินเสร็จก็ห่อนในแล้วแบบนี้
เฮ้ย
มีน้ำไม่
ครับผมของแซ่บ
ว่าเป็นยาห่อนได้ละมัน
โอ้ได้ยำพร้อมเนาะ สุดยอดแจ็คลองวะ แจ็คแน่นอนเลยแจ็คอยากแล้ว ลองมั้ง ยำคือยังหมากฝรั่งเลย ดูนิ้วพร้อม ให้แจ็คลองเมืองแจ็คลองเมือง เด้อแจ็คเต็งตำ
เอาต้อง ช่วง น้ำหวาน
เอาแม่ใส่น้ำ แม่ใส่ไป
เอา
เอาแจ็ค
เอาจับเอา คนๆเด้อ
จัดเลย
ไม่ออนดอกนี่
เออไม่อ่อนแหละเอาเลยจัด
บ่เป็นหยังดอกคนก่อนคนก่อน
จัดจัดเร็วๆ
คนมันเข้ากันกับเราก่อน
คนคนคน โอ้เอามือคนเว้ย
นั่นแหละจังซั่นแหละ
นี่
อย่าบอกไผเด้อ
<laughs> เว้ยหวานวะ
บ่มีหอกินเหล้า
ยกกึบ
ได้กินแต่น้ำผึ้งได้ปัตตานี
กึบ
ใส่หลายนำปัตตานี
โอ้ยยกให้เบิร์นในลูกพี่
โอ้ย
เสียงอื่นไปกึบไปหนึ่งเว้
โอ้ยแซ่บแซ่บเสย
ย
แซ่บเสย
อีก กึบ เอาเบิร์ดกึบ <laughs> โอ้ใจกูสิขาดเว้ย
เอ้ยแซ่บเสย
เฮ้
เอ้ยมีอีกบ่
ย เป็นได เป็นไดโซสารเป็นได มีหอดแม่ติดปาก <laughs> เป็นไดรสชาติเป็นได
แซ่บแซ่บ
แซ่บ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 
เฮ้ย เมาแล้วอย่าแล่นไล่ขาอ้ายเด้ <laughs> เออพวนนะ ถือใจเพิ่นเด้อใจ ไอ้พันเบียร์ได้เฮ็ดมาเห็นบ่
แม่นครับ
ได้หลายอยู่เด้นั่นได้แกงใหญ่อยู่เด้
มาเก็บหอยกับพ่อเฮ็ดครับ
ว้าสุดยอด เนี่ยครับ กำลังล้างเห็ดว่าสิเอาไปแกง นี่ของแสบเลยเห็ดยูคาขาว
มันคือดำครับ
เอาแต่อันนั้นมันยังดำเนาะ ว้า
<laughs>
<laughs> นี่ครับพานย่างเฮา กำลังจัดการบักหอย หอยเฮาสิก้อยนะ นี่ละนี่ละ
เดือดห้างมดแดงไว้หรือบ่
ของแท้ กำลังเดือดเลย อ่อยควร
เบิ่งห้างมดแดงไว้แล้วบ่ได้ไปแย่ไปเขย่าไว้
มาแดงเดี๋ยวหาตัวนี้ข้าง
นี่
อันนี้ไว้ไปเขย่า
ๆมันตะกะอุ่นละกลมม่วง
นี่ครับ กำลังเดือดเลย
บอกแล้วบอกน้องแล้ว
เห็นยัง เฮ้ยนี่พี่ยังนี่สุดยอดเลยนะครับใคร
อันยังคนเดิม
การหาอยู่หากินของไอ้ย่างนี่ถือว่าสุดยอดตั้งแต่แรกๆเริ่มเลย ตั้งแต่ผมเด็กหน่อยนะสอนทุกอย่างเนาะตั้งแต่ใส่เบ็ดใส่หยังนะมาครับผมอู้ตอนนี้อากาศ
อยู่ใน อ้าวครับ
อบเอาแห้งครับผมพ่อกิน ไอ้น้ำขาวเข้าไปกับห้างมิมอู้ห่อนอย่างแห้งเลยครับ นี่ครับตอนนี้ได้ที่แล้ว มาครับเนี่ย ตอนนี้กำลังสุกแล้วเดี๋ยวเสียวไปแกะตาแล้วก็เอามาก้อยกันครับ นี่ทีมงานเฮา เซียนไอ้พรานเบียร์ เนี่ยครับพรานเบียร์กำลัง อันนี้นะกำลังไอ้แกะ
ล้างเห็ดครับ
ล้างเห็ดเลยล้างเห็ดโอ้ถึงหน่อยเดียว ไปทางเขาแล้วบัดนี้กูก็ได้ นี่ก็ ไอ้โศก ก็ไปแจกแตงตำไปเอามา เอ้ยสุดยอด นี่ครับเดี๋ยวสิแกงเห็ดพร้อมมื้อนี้ แกงเห็ดคอนไอ้เห็ดยูคาขาว
แม่นครับแต่มันบ่ขาวเลยครับมันดำ
นี่ เออมันกระดำคือจังของคนนะเว้ย
แม่นอยู่ครับ
<laughs> นี่ครับ เอาครับเดี๋ยว อีกสักพักเดี๋ยวค่อยว่ากัน